ดับเบิลยู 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 S-Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดย
พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ท่านนักนิยมพระเครื่องวัตถุมงคล ท่านที่ชอบเครื่องรางของขลัง วันนี้ผมอาจารย์ชาติราชครู มีของดีมาแนะนำอีกแล้ว ของดีที่ว่านี้ขึ้นชื่อลือชา แล้วก็มีประสบการณ์มาก ในเรื่องของเมตตามหานิยม แค่บอกว่าเมตตามหานิยมนี่ก็ ร้อยรัดรวมกระแสแห่งความเมตตาเอาไว้มากมายเลย เป็นเมตตาที่ผู้ใหญ่ชูชุบอุปถัมภ์ผู้น้อย เป็นเมตตาที่หนุ่มสาวรักใคร่เมตตากัน เป็นเมตตาที่ผู้คนทั่วไปเห็นหน้าก็เมตตา นี่เรียกว่าสุดยอดของเมตตาเลย วัตถุมงคลที่ว่าคือกะลาตาเดียว ลงพระยันเสือกินนมวัว หนูกินนมแมว ของพระเดชพระคุณ ครูบาอินแก้ว วัดพระธาตุดอยทีมู ครูบาอินแก้วองค์นี้เก่งมาก ท่านได้สร้างเสกธรรม กะลาตาเดียว บรรจุพระยันเมตตา หนูกินนมแมว เสือกินนมวัวเอาไว้ โอ้ มีคุณวิเศษมากมายเลยครับ ใครมาบอกอาจารย์ชาติว่าแหมขอให้อาจารย์ชาติแนะนำวัตถุมงคลทางด้านเมตตามหานิยมหน่อย ผมก็มักจะแนะนำกะลาตาเดียว หนูกินนมแมว เสือกินนมวัวนี่แหละ เพราะว่ามีประสบการณ์มากมาย ใครเอาไปใช้ก็เห็นผลทันตาเลยทีเดียว เป็นสุดยอดเครื่องรางของครูบาอินแก้วเลย อ้าว มาว่ากันถึงเรื่องรายละเอียดของ กะลาวิเศษ ยอดเมตตา หนูกินนมแมว เสือกินนมวัวกันซะหน่อย กะลาตาเดียว เสือกินนมวัว หนูกินนมแมวนี้ เป็นสุดยอดเครื่องรางมหาเสน่ห์ชั้นสูง ทำจากกะลาปิดตาอาถรรพ์ เป็นกะลาตาเดียว ประมวลสัตว์ศัตรูในสันดาน คือหนูกับแมว แล้วก็เสือกับวัว ซึ่งเป็นคู่อาฆาตกัน เมื่อพบเห็นกันเมื่อไหร่ ก็จะต้องอาฆาต กัดกินเข่นฆ่ากันเป็นอาหาร แมวกินหนู เสือกินวัวเป็นธรรมดาโลก พระเดชพระคุณครูบาอินแก้ว ท่านรู้กลเม็ดเคล็ดลับวิชานี้ จึงเสกกลับให้ลบอาฆาต ล้างโกรธเกลียดชัง ล้างความกลัว ให้กลับมารักกัน กลับมาเป็นมหานิยมแก่กัน กลับมาเป็นคู่มิตรแก่กัน หนุนเมตตามหารัญจวน ดุจวัวที่ยอมให้เสือดูดกินนม เป็นความรักแบบหมดใจ ไม่อาลัยแก่ชีวิต ดุจแมวที่ยอมให้หนูดูดกินนม เป็นความรักปักใจ หลงปักใจ กะลาของครูบาอินแก้วเป็นกะลาตาเดียวนะ ที่ลงพระยันเสือกินนมแมว หนูกินนมวัวเนี่ย หากใครมีไว้หรือใครได้ไป ลองเอามือมาลูบกะลาดู แล้วคุณก็จะรู้ว่า เอ๊ะ มันลื่นๆนะ เออ ทำไมมันลื่นๆ ก็เฉลยว่าครูบาอินแก้ว ท่านทาทับด้วยสีผึ้งวิเศษเก้าขัน อันเป็นสุดยอดเมตตาทุกอัน เออ ที่ลื่นๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ครูบาอินแก้ว ท่านเอาสีผึ้งทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ เป็นยอดสีผึ้งเก้าขันมาทาเอาไว้ กะลาก็เลยลื่นๆ ที่อื่นเขาทำกันเพียงแค่เสือดูดนมวัว หรือว่าหนูดูดนมแมว เพียงพระยันเดียว เขาก็ถือกันว่าแรงเกินพอแล้ว เป็นมหาเสน่ห์อย่างที่สุดแล้ว แต่ครูบาอินแก้วท่านว่าทำทั้งที ทำเป็นสองพระยันเลย อืม นี่สุดยอดไหมล่ะครับ ท่านเอายันมหาเสน่ห์สองพระยันสำคัญมาทำทีเดียวเลย โดยมีกลเม็ดว่าเอาเสือดูดนมวัวไว้ข้างหน้า เป็นเคล็ดลับว่ารักหมดใจไม่อาลัยแก่ชีวิต โอ้โห เอาเสือดูดนมวัวไว้ข้างหน้า นี่วางพระยันท่านยังมีอุปเทศเคล็ดลับนะ เสือดูดนมวัวไว้ข้างหน้า เป็นเคล็ดลับว่ารักหมดใจไม่อาลัยแก่ชีวิต แล้วก็เอาพระยันหนูดูดนมแมวไว้ด้านหลัง เป็นเคล็ดลับว่ารักปักใจ หลงปักใจ เป็นการเสริมพระยันให้แรงขึ้น เร็วขึ้น เร่งให้ไว ให้เห็นผลทันตา ให้เสน่หาทันใจ หากรักชายหญิงใด ย่อมได้โดยพลัน โอ้โห เป็นไง เด็ดขาดนะครับ สิทธิการิยะ ผู้บูชามหายันเมตตา เสือกินน้ำนมวัว หนูกินน้ำนมแมว ของครูบาอินแก้วกาวิโล วัดพระธาตุดอยทีมู ให้ประสิทธิ์ครูบาอาจารย์ดังนี้ ใช้ทางเมตตาค้าขาย เสี่ยงโชคก็ได้ ขอลาภก็ดี เข้าหาเจ้านาย เข้าหาแม่หญิง เข้าหาพ่อจาย ไปกาดไปท่า เข้าป่าเข้าเมือง ทำราชการ ทำงานนานา เมตตาทั่วทิศ ผูกจิตมัดใจ พ่อชายแม่หญิง ให้ว่านี่เป็นพระคาถาแล้วนะครับ ผมจะว่าให้ฟัง มะอะอุ งัวเมตตาให้เสือกินนม แมวเมตตาให้หนูกินนม สิวังพรหมาจิตตัง จิตมนุษย์ทั้งหลายทั้งแผ่นดิน เมตตากูสิ้น เสมือนเสือเสมือนงัว เมตตากูทั่ว เสมือนหนูเสมือนแมว มานิมามาอาคัจฉาหิ มีจิตมารักกูทุกคน อุอะมะ เกลื่อนกล่นกันมา อะมะอุ บูชากูอย่าได้ขาด สัพพบูชามหาลาภังพระวันตุเม มะอะอุ งัวเมตตาให้เสือกินนม แมวเมตตาให้หนูกินนม สิวังพรหมา จิตตัง มานิมา จิตตังวา บุปผังวา เทวีวา ราชาวา เศรษฐีวา สมโนวา พรามโรวา อิทถีวา ปุริโสวา พานิโชวา พานิชาวา เอหิเอหิ ปูชิตัง อหังวันทามิ สัพพทา คนทั้งหลายมารักใคร่เมตตากู อย่ารู้ขาด เหมือนงัวเมตตาให้เสือกินนม เหมือนแมวเมตตาให้หนูกินนม ประสิทธิเม โอ้ พระคาถายาวเอาเรื่อง แต่ถ้าว่า <laughs> อ้าว อ้าว พระคาถานี้มีแถมพกเป็นอุปเทศการใช้ในกะลาทุกๆอัน <laughs> แล้วผมก็มาท่องให้คุณฟังซะแล้ว อ้าว ไม่เป็นไรครับ ถือว่าคลิปนี้คุณได้พระคาถาเมตตามหาเสน่ห์ติดเนื้อติดตัวไปด้วย เออ ผมเนี่ยพูดไปพูดมาเนี่ยเสียงมันแหบ รู้สึกว่าเสียงแหบมาก ยิ่งพูดยิ่งเสียงแหบ อาจจะเป็นเพราะฝุ่น พี เอ็ม หรือว่าสุขภาพร่างกายก็ไม่ทราบได้ ก็เลยนานๆจะทำคลิปยาวๆสักทีหนึ่งนะครับ กลัวว่าฟังเสียงอู้อู้อีอีอีแล้วคุณจะรำคาญ ก็เอาเป็นว่ากะลาตาเดียวซึ่งลงพระยันต์เสือกินนมวัว หนูกินนมแมวของครูบาอินแก้วนี่ ดีเด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยมเป็นที่สุด ถ้าพูดถึงวัตถุมงคลที่สร้างเสกทำด้วยกะลาตาเดียว หรือว่ากะลาแกะนี่ที่ขึ้นชื่อลือชา ก็เป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อน้อย นาวรัตน์แห่งวัดศรีสะทอง นั่นท่านทำกะลาตาเดียว เป็นราหู โอ้ ขึ้นชื่อลือชามาก ราหูหลวงพ่อน้อยนี่มีเงินแสน ไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ สวยๆนี่หลักแสนกลางๆแล้วก็หายากมาก มีคุณวิเศษทางด้านหนุนดวงชะตาเสริมดวงไม่ให้ดวงตก กันแก้อาถรรพ์หลวงพ่อน้อยท่านรู้เคล็ดลับของกะลาตาเดียวท่านจึงเอาวัตถุธาตุซึ่งเป็นของทนสิทธิ์เรียกว่าเป็นของขลังตามธรรมชาติไม่ต้องเสกเลยก็มีคุณวิเศษแล้ว ท่านเอามาลงพระยันต์กำกับแกะสลักเป็นราหู นั่นก็แสดงว่าเป็นการเสริมฤทธิ์ให้กับกะลาตาเดียว ด้วยเหตุนี้กะลาตาเดียวที่แกะเป็นราหูของหลวงพ่อน้อยจึงเข้มขลังเป็นที่สุดไม่เพียงแค่นั้นนะครับแม้พระเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นครูบายุคเก่าเป็นปรมาจารย์กะลาตาเดียวแห่งล้านนานั่นก็คือหลวงปู่ครูบานันตาแห่งวัดทุ่งมันใต้ ท่านก็แกะกะลาตาเดียวเป็นราหูมีคุณวิเศษเป็นราหูซึ่งเป็นหลักของล้านนาเลยแม้แต่หลวงพ่อพระมหาเมธังกรวัดน้ำคือหรือว่าพระเกจิอาจารย์ภาคเหนือหลายๆองค์รู้คุณวิเศษของกะลาตาเดียวว่าเสริมดวงได้จริง มีคุณวิเศษมากมายนานับประการกันแก้อาถรรพ์ภูตผีปีศาจร้ายได้ ไม่ต้องปลุกเสกก็มีคุณวิเศษแล้วเมื่อนำมาแกะเป็นราหูก็มีคุณวิเศษมากมายขึ้นไปอีกครูบาอินแก้วนี่ก็เช่นกันท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนานะหลวงปู่ครูบาชัยวงศ์นี่เป็นยอดพระอริยบุคคลท่านรู้คุณรู้ค่าของกาลาตาเดียวท่านจึงนำมาสร้างเป็นกาลาซึ่งลงพระยันต์เสือกินนมวัวหนูกินนมแมวเสริมคุณวิเศษทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างที่สุดดังนั้นถ้ามีคนมาถามอาจารย์ชาติหลายๆคนบอกว่าอาจารย์ชาติช่วยแนะนำวัตถุมงคลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ให้หน่อยผมก็มักจะแนะนำกาลาตาเดียวของหลวงปู่ครูบาอินแก้วนี่แหละครับเพราะว่าเชื่อในคุณวิเศษของท่านหนึ่งเชื่อในเวทวิทยาอาคมของท่านอีกหนึ่งแล้วก็มั่นใจว่า กาลาตาเดียวของท่านเป็นของธนสิทธิ์อยู่แล้วเป็นของขลังตามธรรมชาติท่านเสกเสริมเพิ่มทับเข้าไปโอ้คุณคุณวิเศษทางด้านเมตตามหานิยมนี่ก็เป็นที่สุดเป็นสุดยอดอยู่แล้วอ่ะถ้าใครอยากจะได้ของดีๆของ เด่นๆขลังจริงทางด้านเมตตามหานิยมก็แนะนำกาลาตาเดียวเสือกินนมวัวหนูกินนมแมวของหลวงปู่ครูบาอินแก้วครับอยากจะได้ทำอย่างไรคุณดูคลิปต่อไปแล้วคุณก็จะเห็น คิว อาร์ Code ขึ้นคุณก็หยิบโทรศัพท์มาสแกนไอ้ตรง คิว อาร์ Code นี่แหละแล้วก็จะขึ้นเป็นไลน์คุณก็จะได้ติดต่อสื่อสารกับผมได้โดยง่ายผมก็จะได้ส่งรูปกาลาของจริงให้คุณได้ชมกันนะหรือจะโทรติดต่อก็ได้เบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้วเอาละครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ผมก็เสียงแหบเต็มทีแล้ว ก่อนจากขออนุญาตประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทา
ศัตรู